ฮัลโหล ชีวิตสาวไทยในสวีเดน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ หายไปประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรลงเลย เพราะว่า มันเนื่องด้วยหลายๆอย่างนะคะ ทุกคนสภาพอากาศแล้วก็ แล้วก็วันนี้นะคะ ที่เราคุยกันไว้เรื่องไลฟ์สดเมื่อเช้านี้ว่าก็จะมาชี้แจงนะคะ เรื่องที่จะกลับไปอยู่ไทยจะย้ายถาวรไปอยู่ถาวรไหมอะไรไหมก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะว่า เหตุผลเนี่ยทำไมถึงย้ายกลับไทย ทั้งๆที่อยากมีคนอีกตั้งมากมายที่อยากมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ที่ไม่ได้บอกว่าต่างประเทศมันไม่ดีนะคะ ต่างประเทศมันดีค่ะทุกคน แต่คนเราอะความรู้สึก มันไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับพิมพ์น่ะ พิมพ์ว่าอยู่การอยู่ต่างประเทศก็ดีนะคะ มีงานทำมีเงินนะคะ ที่จะดูแลครอบครัวส่งเสียลูกเรียนหนังสือ ดูแลพ่อแม่ มีเงินซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวต่างๆนานาสั่งมีเงินสำหรับสังคมนะคะ แล้วก็ ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ทุกคน ที่ทุกทุกทั่วโลกอะนะคะกำลังเจอกับภาวะ โควิดสายพันธุ์ใหม่นะคะ การหางานในสวีเดนเนี่ยมันไม่ยากเหมือนเดิม แต่สำหรับตัวพิมพ์ก็มีงานแล้วนะคะ ทุกคนแต่เนื่องด้วยสภาพ ร่างกายของตัวเองที่ณตอนนี้มันไม่เต็มร้อยนะคะ คือมันเหนื่อยง่ายว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาระ หรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของพิมพ์นั้นได้จบลงแล้วนะคะ เกี่ยวกับการส่งลูกเรียนหนังสือก็ จบแล้วล่ะทุกคน ก็ไม่มี ภาระอะไรต่อ คือมีแค่เล็กๆน้อยๆคือเลี้ยงดูพ่อกับส่งให้พ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทำไมถึงมีความคิดว่าอยากกลับไปอยู่เมืองไทยก็ ทุกคนนะมันมีความฝันหมดนะคะแต่ตัวพิมเองอาจจะเป็นความฝันเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่า เราฝันมาตั้งนานแล้วล่ะทุกคนมันอยากทำนะคะ แต่ณตอนนั้นน่ะ ที่เรา ไม่สามารถทำได้ก็คือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของความเป็นแม่เนี่ยที่เราจะต้องดู เราต้องเอามาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งก่อน แล้วณวันนี้นะคะ ทุกคนพิมพ์ก็ไม่ได้มี ภาระอะไรแล้วอะ ที่พิมพ์จะต้องจ่ายจ่ายจ่ายแล้วก็จ่ายเงินเดือนออกมาก็ไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้มันก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็อยากจะไปทำธุรกิจเล็กๆนะคะ เกี่ยวกับการเปิดร้านคาเฟ่อาจจะไม่ได้หรูหราใหญ่โตหรืออะไรก็ ต่างๆ อาจจะไม่ใช่เป็นร้านกาแฟโดยตรงนะคะ ทุกคนจะเป็นร้าน ขายพวกอาหารด้วยเป็นก๋วยร้านห้อยขา กาแฟห้อยขาอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนมากที่พิมพ์ชอบมากก็คือขายอาหารขายยำส้มตำอะไรพวกนี้ลาบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ชอบมากนะคะ ทุกคน ชอบแต่ไหนแต่ไรนะคะ แล้วก็เรื่องการทำพิมพ์อยากให้ทุกคนไปนั่งกินเป็นสไตล์ธรรมชาตินะคะ เป็นสไตล์ที่อยู่ทำธรรมชาติ พิมพ์ เป็นคนที่ชอบสไตล์ทางทางภาคเหนือนะคะ ชอบสไตล์นั้นนะทุกคนที่ทำด้วยบ้านไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตกแต่งเป็นสไตล์ล้านนาอะไรเงี้ย พิมพ์ชอบมากทุกคน ไปทีไรก็จะไปแต่ที่เดิมๆอ่ะ คือเราชอบ เรามีความฝัน เฮ้ย ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เราจะมีร้านอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ หูแบบ เราอยากทำอ่ะ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ไม่ไปหาดูทำที่เชียงใหม่ หรือว่าภาคเหนืออะไรต่างๆ พิมพ์อยากจะบอกทุกคนว่า ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย ที่พิมพ์อยู่ เอ่อ รัชโยธรเนี่ย เขื่อน เขื่อนรัชโยธรเนี่ย ที่เกาะจันทร์เนี่ย มันมีร้านกาแฟเยอะ ร้านอาหารเยอะ ร้านอย่างเยอะมาก แต่ร้านกาแฟในสไตล์ที่เป็นมันสวย เป็นสไตล์ธรรมชาติ เป็นสไตล์แบบล้านนาอะไรเงี้ย มันยังไม่มีนะคะ แล้วสิ่งที่พิมอยากไปทำก็คือพิมมีที่ดินอยู่แล้ว ซึ่งพ่อยกให้นะคะ แล้วก็พิมก็ขุดสระน้ำไว้ใหญ่มากเลย สองคนกับน้องชาย เป็นสระน้ำใหญ่มากนะคะ ทุกคน เอ่อ ก็เหมาะที่นะคะ จะทำเป็นห้อยขานะคะ หรือว่าเพื่อนๆ เอ่อ พิมอาจจะซื้อบัวไปปล่อยไว้ในสระ หรือซื้อปลาไปปล่อยนะคะ ไปเป็นฟิชชิ่งด้วย ขายกับข้าวขายอาหารเหล้าเบียร์อะไร พิมก็กำลังจะวางแผนกับน้องชาย เพื่อที่จะทำธุรกิจตัวนี้ลงไปด้วยกันนะคะ สำหรับเรื่องอาหารมันเป็นงานที่พิมถนัด ถนัดมาก มันเป็นสิ่งที่ตัวเองรักเลย การที่พิมจะทำอะไรออกไป อาหารออกไป แล้วคนกินกินหมด แล้วบอกว่าอร่อย มันเป็นความสุขของพิม มันเป็นความสุข พิมจะบอกทุกคนว่าพิมสามารถอยู่เฉยๆก็ได้ พิมไม่ต้องดิ้นรนอะไร พิมก็มีกินอ่ะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรารู้จักคำว่าเพียงพอมันเป็นยังไง ไม่ได้ ความเพียงพอของพิมคือ เมื่อเรามาถึงจุดจุดหนึ่งอะ ที่มัน มันไปไกลเกินกว่าความเป็นจริง ความฝันที่เรามีในวัยเด็กแล้วอะทุกคน เราไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เรานึกถึงชีวิตของเราสมัยเราเป็นเด็กอะทุกคน ปลูกผักปลูกหญ้า อยู่กับผัก อยู่กับอะไร อยู่กับครอบครัวนะคะ ก็นึกถึงอยู่ เอ่อ พี่อยากจะบอกทุกคนเลยว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเมืองแห่งการแบบชิงดีชิงเด่นนะคะ พิมพ์ไม่ได้พูดถึงใคร เป็นบ้านเมืองที่อยู่ในการชิงดีชิงเด่น ซึ่งแตกต่างจากต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความเท่าเทียมเสมอภาคกัน ไม่มีการแบ่งชนชั้น เหมือนที่เมืองไทยนะคะ แต่ณปัจจุบันที่พิมพ์ เอ่อ ดูอยู่ในสายทางโซเชียล หรือช่อง Youtube หรือแม้กระทั่ง Facebook ต่างๆนะคะ ทุกคน ณ ตอนนี้นะคะ คนในเมืองโหยหาธรรมชาติมากนะคะ โหยหาธรรมชาติ โหยหาความสวยงาม เขาเบื่อความศิวิไลซ์ เบื่อสังคมที่ไฮโซ เบื่อสังคมที่แบบแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่พิมพ์ดูในโลกโซเชียลอะไรต่างๆนะคะ เพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมว่าทุกคนเนี่ยทุกคนจะโหยหาธรรมชาติมากนะคะ พิมพ์ไม่ได้บอกว่าพิมพ์เป็นคนทำอาหารอร่อยหรือเก่งที่สุดในโลก แต่พิมพ์เป็นคนที่รักการทำอาหาร พิมพ์ รักและจะรู้สึกดีใจมากๆ เมื่อพิมพ์ทำแล้วคนกินน่ะชอบ คนกินบอกอร่อย น่าคือความสุข นั่นแหละคือกำไรแล้ว นะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆคนว่า เอ๊ะ ทำไปจะได้เท่าไหร่นะคะ จะได้อีกมากมาน้อย ฮู้ พิมพ์ไม่หวังละค่ะ ทุกคน ขอให้ฉันทำฉันมีความสุข ขอให้ความฝันของฉันมันขึ้นมา ถึงแม้ฝันของฉันมันจะเล็กๆนะคะ แต่มันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของพิมพ์จริงๆนะคะ พิมพ์คิดไปคิดมานะคะ ก่อนตอนแรกนะคะ อยากจะอยู่ต่อสักห้าปีนะคะ ทุกคนเพื่อที่ว่าจะเก็บเงินให้มันเพียงพอ หรืออาจจะมีเงินสักก้อนหนึ่ง เอ๊ะ พอพิมพ์มาคิดอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราหัวใจวายตายขึ้นมาเนี่ย ลูกเราก็ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งที่จะได้เห็นหน้าล้างหน้าศพเรานะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนอกจากเถ้ากระดูกนะคะ ที่จะเอาไป นะคะ สำหรับพิมพ์ถ้าตายอยู่ต่างประเทศ อยู่ที่นี่หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ก็มี ลูกก็ได้นะคะ เงิน นะคะ ทุกคนมีประกันบ้านประกันอะไรทุกอย่างนะคะ ที่จะสามารถ และพิมพ์ก็ถือสองสัญชาตินะคะ ทุกคนสามารถไปกับสวีเดนได้นะคะ และก็พิมพ์ก็มีสัญชาติสวีเดนเรียบร้อย เป็นบุคคลที่ถือสองสัญชาติ ทั้งสัญชาติสวีเดนและสัญชาติไทยนะคะ เพราะฉะนั้นพิมพ์ก็อาจพิมพ์จะกลับไปเมืองไทยนะคะ ก็ไปทำธุรกิจการค้าอะไรของพิมพ์นะคะ แล้วก็ช่วงหน้าร้อนพิมพ์อาจจะมาเก็บเห็ดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็ปีนึงสักสามเดือนสี่เดือน แล้วก็กลับไปขาย แต่ช่วงที่พิมพ์จะไปเริ่มต้นทำธุรกิจพิมพ์อยากจะทำให้มันดีออกมาก่อน แล้วก็หาคนที่ไว้ใจได้ ที่จะให้สูตรอะไรต่างๆนะคะ ไปพิมพ์ต้องมั่นใจว่าคนนั้นต้องเป็นคนในครอบครัวนะคะ พิมพ์จะให้สูตรนะคะ ตรงนี้ออกไปนะคะ ถามว่าตลอดเวลาการเป็นแม่ค้าของพิมพ์นะคะ พิมพ์ไม่เคยมีสูตรอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะไปซื้อนะคะ ที่จะซื้อสูตรเข้ามา พิมพ์ใช้ประสบการณ์ของชีวิต พิมพ์ใช้พรสวรรค์การทำอาหารของพิมพ์ เป็นสูตรของตัวเอง แล้วเคยมีคนมาขอซื้อด้วยนะคะ ซื้อสูตรไม่ไม่ขายไม่ขายนะคะ เดี๋ยวทำเมื่อธุรกิจร้านกาแฟพิมพ์รุ่งนะคะ พิมพ์จะบอกเป็นวิทยาทานนะคะ ทุกคนหลายๆอย่างนะคะ บางคนอาจจะเอาทำไปแล้วไม่อร่อย มัน จะเอายังไงดีล่ะทุกคน มันอยู่ที่พรสวรรค์ มันอยู่ที่พรสวรรค์และพรแสวงของแต่ละคนนะคะ ไม่มีใครสามารถทำอร่อยหรือทำเป็นตั้งแต่ครั้งแรกในชีวิตนะคะ มันต้องทำหลายๆครั้ง ทุกอย่างมันต้อง ไม่ใช่ครั้งเดียวมันดี perfect มันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่สิ่งที่พิมพ์อยากทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้ได้เห็น พิมพ์อยากทำให้พี่ๆน้องๆแฟนคลับของพิมพ์ได้เห็นคือ ความฝันของพิมพ์มันกำลังจะเกิดขึ้น อยากให้ทุกคนได้ชิมอาหารฝีมือของพิมพ์นะคะ แล้วก็ ไม่รู้ละค่ะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ แต่ก็คงกินได้แหละ <laughs> นะคะ แล้วก็ เอ่อ พิมก็คิดว่าสงกรานต์เนี่ยจะกลับนะคะ อาจจะไปดูแล้วก็หาคนหาช่างหาอะไรนะคะ สิวค่ะทุกคน สิวขอแกะสิวแป๊บหนึ่ง พิมจะไปหาช่างนะคะ แล้วก็ไปหาดูซื้อบ้านไม้เก่านะคะ ถ้าใครมีแนะนำร้านขายไม้เก่าอะไรเงี้ย ก็แนะนำพิมพ์มาหน่อยนะคะ คอมเมนต์ก็ได้ใต้ข้อความนะคะ เขต ในเขตชลบุรีนะคะ พิมอยากได้บ้านไม้เก่านะคะ เพื่อจะทำเป็น เอ่อ ร้าน ร้านคาเฟ่สไตล์ล้านนานะคะ ที่ขายอาหารไปด้วย แล้วก็อนาคตข้างหน้าก็จะเป็น fishing ด้วยนะคะ เป็น fishing ก็คือเป็นขุดสระไว้ใหญ่มากค่ะทุกคน แล้วก็จะทำอะไรที่มันสวยงาม แล้วก็พิมพ์เป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ ชอบดอกไม้ เพราะฉะนั้นร้านของพิมพ์จะต้องสไตล์ธรรมชาติ ไม่ สไตล์ธรรมชาติ ทุกคนมาจะต้องประทับใจแน่นอนนะคะ ทั้งรสชาติและบรรยากาศนะคะ พิมพ์รักอะไรที่มันเป็นโบราณโบราณ พิมพ์ชอบอะไรที่มันเป็นของเก่าของแก่นะคะ พิมพ์ ชอบอนุรักษ์นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญน่ะ ปู่กับปู่เคยพูดบอกว่า ตรงที่ของแกนะ แกบอกว่าห้ามขาย ต่อไปวันข้างหน้ามันจะเป็นเหมืองทองของพี่น้องลูกหลานทุกคน พิมพ์ก็จะกลับไปทำที่ตรงนั้นให้มันเป็นเงินเป็นทอง เป็นเหมืองทองที่ดีที่สุด นะคะ สำหรับตัวพิมพ์นะคะ สำหรับหลานคนหนึ่ง สำหรับลูกคนหนึ่ง สำหรับแม่คนหนึ่งนะคะ ทุกคน พิมพ์ก็ พอแค่พิมพ์นึกนะคะ พิมพ์ก็มีความสุขแล้วนะคะ พิมพ์ก็รู้สึก สิ่งที่ดีใจมากๆ จะได้ไปอยู่ใกล้ๆพี่ๆน้องๆ ทุกวันนะคะ ทุกคน ทุกวัน พิมพ์จะดู มีครอบครัวพี่น้องๆของพิมพ์นะคะ พิมพ์มีจะ เราจะมี Facebook ของกันและกันทั้งหมดครอบครัว ทุกคนภาย เกือบจะทุกคนในครอบครัวที่มีโทรศัพท์นะคะ พิมพ์จะ จะเราจะมีเฟซไว้ดูชีวิตเขาและกัน เราเห็นทุกครั้งเราก็อมยิ้มไปด้วย มันเป็นชีวิตที่มีความสุข ถึงแม้ว่า คนในครอบครัวเขาเหล่านั้นน่ะ จึงจะไม่ได้มาเที่ยวเมืองนอกเหมือนพิมพ์อะไร แต่ชีวิตเขาอะโคตรมีความสุขเลย มันทำให้พิมพ์นึกถึงว่า เอ๊ะ ความสุขที่แท้จริงของพิมพ์อะ มันไม่ได้อยู่ ที่ ที่ว่าเราได้ไปนู่นไปนี่ไปนี่นั่น ความสุขที่แท้จริงคือการที่เราได้อยู่กับครอบครัว ได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่กับครอบครัว คนเราไม่รู้หรอกค่ะทุกคนว่าเราจะอยู่ได้ถึงวันไหนนะคะ แต่ณวันนี้พิมพ์คิดว่าพิมพ์ขอทำตามความฝันของตัวเองนะคะ ถ้า คาดหวังไหม มันมีความคาดหวังหมดละค่ะทุกคน แต่ความคาดหวังของพิมพ์คือทุกคนมาร้านพิมพ์แล้ว ทุกคนจะต้องได้รับรอยยิ้มและความสุขกลับไปนะคะ ก็คอยดูกันแล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็ โอ้ยคิดทุกวันค่ะทุกคนดู Youtube ทุกวันดู Facebook ดูช่องเกี่ยวกับ แบบร้านอะไรต่างๆนะคะ และเพื่อจะมาเป็นไอเดียนะคะ ก็ณตอนนี้พิมพ์ดูเพื่อเป็นไอเดียก่อนว่าจะเอาเป็นแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็เวลากลับไทยไปทีเดียวเราก็ไปหาช่างหาอะไรเพื่อที่จะให้เขาออกแบบตกแต่งให้ว่าทำอย่างนี้ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ณตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอลูกสาวคนโตเขาเลิกงานนะคะวันที่ยี่สิบห้าแล้วเขากลับบ้านไปก็ไปดูที่ว่ามันถมไปถึงสระหรือเปล่านะคะ ถ้าถมถึงสระ และทีนี้เราจะให้เราไปถมอีกอย่างเงี้ยทุกคนพิมพ์ไม่มีเงินถึงขนาดนั้นจริงๆนะคะ พูดอย่างไม่อาย ก็คือมีไม่เยอะมากนะคะ ถ้าทำอยู่นี่ห้าปีเอามันมีแน่นอน แต่คนเราอะโอกาส มันรอไม่ได้นะคะทุกคน อืม แล้ว มันเป็นความสุขอะทุกคนมันเราไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร เราไม่มีสังคมฟุ่มเฟือย เราไม่มี สังคมที่ต้องคนนั้นมีมากกว่าคนนี้มีมากกว่าอะไรเงี้ย กูต้องมีนะ มึงต้องมี มันไม่มีอะ มัน ทุกวันเนี้ย สมัยเนี้ย ใครมีความสุขกว่า คนนั้นนะโคตรรวยเลยทุกคนนะ เขาก็ต้องแข่งกันมีความสุขค่ะ ชาตินี้ สมัยนี้นะคะ เขาไม่แข่งกันแล้วใครรวยกันไม่รวย มันไม่มีใครอิจฉากันแล้ว ขอให้คุณมีความสุข ไม่มีภาระหนี้สินนะคะ ไม่มีปัญหาเข้ามา สุขภาพร่างกายแข็งแรง นั่นคือดีที่สุดแล้วนะคะ เอ่อ แล้วก็มีเพื่อนๆของพิมพ์นะคะ หลายๆคนแล้ว เขาก็บอกรอรอ แฟนคลับหลายๆคนก็รอ พิมพ์ก็ดีใจมาก เพราะพิมพ์เคยพูดไว้มากแบบ เคยจะทำอ่ะหลายหลายครั้งแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีคนที่จะดูแลให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ เหมือนที่ใครเขาบอกไว้นะ เขาบอกว่า โอกาสมันเลือกคน โอกาสมันเลือกคนนะคะ เมื่อเรามีโอกาสแล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสมาถึงเราเราก็ต้องคว้ามันนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากเลยทุกคน ดีใจยังบอกไม่ถูกเลยว่าเราจะได้ทำความฝันเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่พิมพ์ จะทำไมถึงจะกลับไปทำที่บ้าน บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปหาเช่าแบบร้านทำดีๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน คือพิมพ์เราต้องเลือกในสิ่งที่เราชอบ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นชอบ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็น เราต้องเลือกในสิ่งที่เราอยากทำ เราต้องเลือกในสิ่งที่ที่เรารักนะคะทุกคน และพิมพ์ก็เลือกแล้วว่าพิมพ์จะไปทำที่นั่นนะคะ ที่ที่ที่พ่อกำลังจะ ยกให้นะคะ ทีมที่พ่อยกให้นะคะ พิมพ์ก็จะไปทำตามความฝัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากทำคือคือหนึ่งแหละ พิมพ์ไม่มีภาระอะไรที่จะต้อง ค่าใช้จ่ายอะไรที่จะต้องดูแลนะแล้วนะคะ อันดับที่สองก็คือที่ไม่ต้องเช่านะคะทุกคน นะคะ เสียแต่ค่าไฟนะคะ ค่าน้ำค่าไฟ แค่นั้น พิมพ์คิดว่าพิมพ์อยู่ได้แน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นฐานลูกลูกค้าเก่าของพิมพ์มีแน่นอน ใครๆก็จำพิมพ์ชนกได้ทุกคน พิมพ์ชนกเป็นแม่ค้าขายชาไข่มุกขับรถพ่วงขายของนะคะ ลูกค้าเก่าฉันมีแน่นอนนะคะ อืม แต่ถ้าการที่พิมพ์จะกลับมาทำอะไรเนี่ย ทุกคนมันจะต้องดูแตกต่างและก็ต้องดู ไม่ถึงจะไม่ใช่สิ่งที่ perfect นะคะ แต่มันเป็นสิ่งที่ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ความชอบส่วนตัวเป็นสไตล์ของแต่ละคน ฉันจะเอาความเป็นตัวตนของฉันออกแบบมาเป็นรูปคาเฟ่ที่ฉัน ที่ฝันที่ในฝันของฉันน่ะ นั่นแหละคือสไตล์คือตัวตนของฉันออกมานะคะ พิมพ์ว่ามันมีความสุขอะทุกคนแล้วก็ การที่เราอยู่เมืองนอกนะ มันไม่ได้ง่าย เหมือนที่พิมพ์บอกนะคะ เราถ้าอยู่อย่างในเมืองอย่างพิมพ์อะก็ดีนะคะ มันหางานง่ายนะคะ หางานง่ายมาก การเดินทางอะไรสะดวก ถ้าคุณอยู่นอกเมือง ทางเหนือทางใต้อะไรเงี้ย การหางานก็ค่อนข้างหายาก จะมีเงินซื้อกับข้าวค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ก็ต้องรอสามีให้ พิมพ์เห็นมาเจอมาเยอะ มันทำให้พิมพ์อะรู้สึกพอแล้วกับชีวิต ในในสวีเดน มันพอแล้ว มันรู้สึกว่ามันอิ่มแล้วอะทุกคน แล้วพิมพ์ก็ไม่ได้มองด้วยว่า จะมีคู่ชีวิตหรืออะไรยังไง ผัวจะไปมีใครอะไรยังไง ใครจะมีอะไรไปเถอะ ณ ตอนนี้โอกาสมาให้ถึงฉันแล้ว ฉันจะเลือกเอาความฝันในโอกาสอันนั้นของฉันเอาไว้นะคะ เหมือนที่พิมพ์เคยบอกนะคะ ว่าถ้าเขาเป็นของเรา เขาก็เป็นของเรานะคะ มันเจออะไรเยอะๆมากมายค่ะพี่น้องในสังคมเมียฝรั่งนะคะ มันมีอะไรหลายอย่าง แล้วถ้ามีคนถามพิมพ์อีกอย่างหนึ่งว่า ถ้ากลับไปแล้ว อุ้ยเมียฝรั่งแบบกระจอกไหม เฮ้ยมึงมาทำอะไรอย่างเงี้ย ร้านเล็กๆไม่มีอะไร อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห พิมพ์ไม่เคยเอาคำพูด สิ่งเหล่านั้นนะคะ มาใส่ในหัวพิมพ์เลยสักครั้ง พิมพ์ไม่สนใจด้วยซ้ำไป เพราะอะไร พ่อแม่สอนว่า <laughs> ไม่เคย พิมพ์ไม่เคยเอาอะไรมาใส่ใจคำพูดของคนนะคะ ไม่ต้องมาเป็นแรงผลักดันอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะฉันไม่เอามาใส่ใจ ชาติชีวิตฉันทำแล้วฉันมีความสุขฉันทำไปนะคะ เออ คนพูดมันก็ไม่มีประโยชน์ มันก็แค่ลมนะคะ ทุกคน พิมพ์ไม่เคยเอาคำพูดใดๆมาใส่ใจในชีวิตของพิมพ์ทั้งนั้น พิมพ์ทำทุกวันของพิมพ์ให้มีความสุขดีกว่า ทำให้ตัวเองมีพลังบวกเยอะๆอ่ะทุกคน พลังบวกพิมพ์สร้างมันดูขึ้นมาเอง พลังบวกที่เราจะต้องมีมันทุกวัน ถ้าเราเก็บว่าคำพูดคำดูถูกคำนินติฉินนินทาต่างๆมาคิดอ่ะจะจะไปคิดทำไมคะทุกคนไม่ต้องคิด ไม่ต้องเก็บเอามา มันมันไม่ได้ซื้อข้าวให้เรากินนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะทางเขตชลบุรีของพิมพ์มันไม่มีหรอกค่ะที่จะคำพูดอะไรยังไง ถึงมันจะมีพิมพ์ก็ไม่เคยเก็บเอามาใส่ใจ เพราะพิมพ์ไม่ได้สนใจใครอยู่แล้ว พิมพ์เป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใคร แต่คุณอย่ามายุ่งกับฉันนะคะ พิมพ์เป็นคนที่ไม่ไม่ทำร้ายใครก่อนนะคะ แต่อย่ามาทำร้ายฉันนะคะ เพราะฉันไม่เห่าฉันกัดเลย กัดเลยนะทุกคนอยู่ดีๆกลายเป็นหมาซะงั้นนะ <laughs> ก็พูดถึงความฝันของตัวเองก็มีความสุขทุกครั้งนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจเกี่ยวกับให้พิมพ์รักษาดูแลสุขภาพนะคะ พิมพ์ดูแลดีแล้วอย่างดีที่สุดนะคะ ทุกคน แต่ร่างกายทุกคนร่างกายของพิมพ์มันไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนิดๆหน่อยๆก็ทำให้พิมพ์เป็นนะคะ ที่สาเหตุที่พิมพ์ก็อยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยด้วยนะคะ เผื่อปอดเราจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมนะคะ หมอก็บอกว่ามีโอกาสนะคะ ทุกคนที่ แต่ก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาเมื่อไหร่ หมอให้คำตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมัวรอคำตอบทำไม เราไปตามหาความฝันของเราดีกว่าเนาะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพิมพ์ก็พูดกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกคนดีใจมากทุกคน ทุกคนเราดีใจมากแล้วก็เตรียมจะคุยเรื่องการทำอะไรต่างๆกันเอ่อแต่ถ้าเรื่องร้านอาหารเรื่องอะไรพิมพ์จะทำคนเดียวกับร้านกาแฟพิมพ์จะทำคนเดียวหรือว่าทำกับลูกนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ที่มันเป็นธุรกิจของครอบครัวพิมพ์จะสร้างตรงนี้มาให้ลูกๆ และก็หลานของพิมพ์นะคะเออแล้วนอกนั้นที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจ fishing หรือว่าตกปลาเนี่ยพิมพ์จะทำธุรกิจร่วมกับน้องชายนะคะ เพราะพิมพ์ที่ดินพิมพ์กับน้องชายนั้นติดกันเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เรื่องการมีปัญหาทางครอบครัวการเงินอะไรงั้นพิมพ์ไม่มีปัญหาตรงนี้นะคะ กับครอบครัวของพิมพ์นะคะ เรื่องการเงินหรืออะไร เราไม่มีปัญหาตรงนี้คนไหนไม่มีก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครอบครัวพิมพ์เป็นอย่างนี้จริง ๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่า เออนู่นนี่นั่นนะคะ พิมพ์ก็ดีใจดีใจที่พิมพ์โชคดีนะคะ ครอบครัวเข้าใจ มีลูกที่เข้าใจนะคะ มีลูกที่ดีนะคะ มีคู่ที่เข้าใจเรานะคะเออพิมพ์จะบอกนะคะ ผู้ใหญ่ยังไม่เคยไปเมืองไทยนี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าพิมพ์ไปคนเดียวก่อนนะคะ ผู้ใหญ่จะตามไปปีใหม่นะคะ ก็เขาตามไปหรือไม่ตามก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพิมพ์ก็ต้องมาอยู่ดีมาเก็บเห็ดนะคะ เดี๋ยวกลัวพี่มาเก็บเห็ดพี่น้องๆนะคะ เออสำหรับว่าพิมพ์ถ้าสำหรับพิมพ์พิมพ์มีหลายคนอาจจะคิดว่าพิมพ์ไม่กลัวเหรออะไรอย่างเงี้ยว่าเขาจะไปมีคนใหม่อะไรเงี้ย พิมพ์ไม่กลัวนะคะ คนเราถ้าหมดหมดบุญหมดวาสนาต่อกัน ก็จากกันไม่เป็นไร เพราะฉันผ่านเวลาแห่งความเสียใจมาเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ฉันจะไม่มีคำว่าเสียใจอีก ฉันจะมีความความสุข ฉันจะปล่อยวางนะคะ ถ้าเขาใช่ของเราเขาก็ใช่นะคะ แต่ตลอดเวลานะคะที่พิมพ์มา ใช้ชีวิตมาณวันนี้มีครอบครัวมีคู่มาก็ หลายคนนะคะ ส่วนมากพิมพ์จะเลิกเขานะคะ ไม่มีใครที่บอกว่ามาบอกเลิกพิมพ์สักคนหนึ่งนะคะ ก็ แล้วตัวพิมพ์เองก็เป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตนะคะ ไม่เคยแบมือหรือง้อของผู้ชายแม้แต่สักครั้งเดียวนะคะ เราอาจผ่านการเสียใจมาเยอะมากมาย ผ่านบทเรียนต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิต มันทำให้เราปลงนะคะทุกคนปลงกับชีวิตมากขึ้นว่าความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะคะอย่าเราอย่าไปหวังอะไรกับใครมากมาย เราฝาก ความหวังฝากชีวิตของตัวเองไว้กับตัวเองดีกว่า ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อย่างน้อยเราก็ได้ทำตามความฝันและก็เดินตามได้เดินตาม ความมุ่งมั่นของตัวเองนะคะ จิตเรามุ่งมั่นว่าเราจะเป็นคนเก่งคนแกร่ง นะคะ เราก็ต้องเป็นนะคะทุกคน เรา ถามว่าคำว่าครอบครัวเนื้อคู่พิมพ์พิมพ์พิมพ์ข้ามพิมพ์พิมพ์กระโดดข้ามมันมาแล้วค่ะทุกคน พิมพ์ไม่สนแหละ จะมีจะมาก็มาจะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไปไม่ไม่สนใจ แต่ถ้าจะคิดอยู่กับฉัน เธอไม่มีความว่าเสียใจ เพราะฉัน ไม่ใช่คนที่ ไม่ไม่ดีนะคะ เออนะตอนนี้เราก็พูดกันมา ยี่สิบสอง นาทีแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนเข้ามาที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพิมพ์ชนกนะคะ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอยากให้พิมพ์นะคะ พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงนะคะ ก็หรือใครจะมีการแนะนำเกี่ยวกับร้านขายไม้และแนะนำคนเขียนแปลนคนออกแบบ แนะนำเกี่ยวกับอะไรต่างๆนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ พิมพ์อ่านทุกคอมเมนต์นะคะณตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คิดถึงพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ